สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกานะคะ 47 นาทีหลวงตาบุญชื่นท่านธุดงค์ผ่านบ้านหนองตามัวนะคะ มุ่งหน้าพระธาตุมหาชัย เก็บเอาดอกไม้ลูก เก็บเอาดอกไม้กับยายค่ะ เอาไปบูชาเลยก็ได้ลูก ไปบูชาจ้า นมบ่ต้องให้เพิ่นเด้อลูกเด้อ นมเอาไปกินเลยเด้อ อันนี้ก็ให้น้องเด้อ เอาคนนี้รับค่ะ เอานมไปกินเลยเด้อแม่เด้อ สาธุค่ะ คนเก็บดอกไม้ของเรา พวงมาลัยลูก ขอพวงมาลัยนะคะ ไปไหว้พระธาตุนะคะ
อันดอกไม้หนู
สาธุค่ะ มาจากประจวบแม่ มาจากประจวบ ไปต่อ สาธุค่ะ เราจะเอาพวงมาลัยไปไหว้พระธาตุกัน เต็มเลย อ๋อ พวงมาลัยน้องเกดมีแต่สีชมพูเลยนี่ ไปวิ่งวิ่งวิ่งแล้วนะไม่ทันแม่ขาวแล้ววิ่งอุ้ย เอาเร็ว เอานั้นมาให้ป้า เอาดอกอันนั้นมาให้ป้า เอาตัวนี้มาให้ป้า ไป ตัวนั้นเอาไป สาธุค่ะ พวงมาลัยเอาไปบูชาอยู่บ้านเลยเด้อ น้ำขวด2ขวดแกะเอาเลยเด้อแม่เด้อ น้ำขวด2ขวดแกะเลยเด้อค่ะเด้อ สาธุค่ะ น้ำขวด2ขวดแกะเป็นน้ำมงคลเลยเด้อแม่เด้อ สาธุค่ะ น้ำขวด2ขวดแกะเป็นน้ำมงคลได้เลยเด้อแม่เด้อ ลูกหลานหลายก็ยกแพ็กไปเลยก็ได้แม่ สาธุจ้า พวงมาไล่น้ำไปบูชาเด้อ น้ำขวด2ขวดแกะเอาได้เด้อจ้าเด้อ เป็นน้ำมงคลเด้อ น้ำขวด2ขวดแกะเป็นน้ำมงคลว่างไว้ลูกขึ้นเลยค่ะฮ้อน จ้าว่างไว้เลยว่างไว้เลย เดี๋ยวเพิ่นมานำเก็บค่ะ ขวด2ขวดเด้อค่ะจอเป็นน้ำมงคลได้เลยเด้อ ร้อนไหม สาธุค่ะ สาธุค่ะแม่สาธุค่ะน้ำขวด2ขวดเด้อค่ะเจาะเป็นน้ำมงคลได้เลยเด้อพวงมาลัยนำไปบูชาอยู่บ้านได้เลยเด้อ สาธุค่ะ ไป อู้มาป้าถือหน่อยอะไร ไป น้ำขวด2ขวดจอทำน้ำมงคลได้เลยเด้อพี่เด้อลูกหลานหลายเอาไปเป็นแพ็คก็เอาเด้อ สาธุค่ะน้ำขวด2ขวดจอเราว่างไว้เลยแม่เดี๋ยวกู้ภัยบัญชีมาน้ำเก็บเด้อ สาธุค่ะอีหลาเอานมไปกินเลยเด้อลูกเด้อ ลุกขึ้นเลยเด้อแม่เด้อน้ำขวด2ขวดเจาะเอาเป็นน้ำมงคลได้เลยเด้อค่ะเด้อ วางไว้เลยค่ะเดี๋ยวกู้ภัยสิตามมาเก็บเด้อ
ยังไม่สี่กล่องอ่ะ5 คน
สาธุเด้อจ้า วางลงเลยค่ะเดี๋ยวกู้ภัยเพิ่นสิมาเก็บเด้อค่ะเด้อ แต่กี้แห่งแต่บ่ใส่รองเท้าตัว
ค่ะ
ตั้งแต่มาตาไต่บ่ใส่รองเท้าได้แม่
ไม่ได้
กวดแม่นกวดแล้วก็บ่เคยใส่รองเท้า
โอ้ย
แต่ว่าถ้าขาบ่เป็นหยังเนี่ย
โอ้
มื้อเช้าเหยียบน้ำป้าก็เลยให้ใส่เกิบ
โอ้บอกค่ะ
เหยียบน้ำใส่อันติดพลาสเตอร์ไปหรอ
ลูกสาวบอกเมื่อไหร่
บ่ เพิ่นมาแต่ประจวบพ่อแม่เพิ่นมาแต่ประจวบ โอ้ยลุกขึ้นเลยเด้อค่ะนมเอาไปแบ่งกันเลยเด้อลูกเด้อนมนั่น น้ำขวด2ขวดจอเป็นน้ำมงคลได้เด้อแม่เด้อแล้วก็วางไว้เลยเดี๋ยวกู้ภัยเพิ่นจะมาเก็บเองเด้อ สาธุเด้อจ้าเด้อ สาธุค่ะ อันน้ำขวดสองขวดจ่อไว้ได้เด้อค่ะลูกเลยจ้าหลวงตาผ่านแล้วสาธุค่ะ สาธุเด้อจ้าเด้อ สาธุเด้อค่ะสาธุค่ะ ขออนุญาตเด้อแม่เด้อขออนุญาตเด้อบักหลาได้ไปได้แล้วบ่ลูกฮะ แบ่งกันเด้อค่ะเด้อ สาธุค่ะ จ้าลูกเลยแม่ลูกเลยค่ะสาธุค่ะลูกเลย ลูกเลยจ้าลูกเลย ลูกเลยค่ะน้ำขวดสองขวดเจาะไว้ได้เด้อ ค่ะ ขอให้แล้วน้ำขวดสองขวดเจาะไว้ได้ค่ะแล้วก็ว่างทิ้งไว้เลย อะไร
ลูกมา
ไปแล้วบอกคลิปยังไม่จบเลยอีกแป๊บเดียว
เหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยยายช่วยถือ
<laughs> เดี๋ยวจะขึ้นรถแล้ว <laughs> จะขึ้นรถแล้วค่ะบอกคุณยาย อ่ะหนูจะขึ้นรถแล้วค่ะไป ขึ้นรถแล้วดิ ได้อะไรมาบ้างอ่ะ
ก็แต่พวงอะไร
ได้แต่พวงมาลัยเด็กขายพวงมาลัยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พวงละกี่บาทเนี่ย เด็กขายพวงมาลัยหรือเปล่าเนี่ย ได้กี่บาทนี่เรา ไปเดี๋ยวป้าจะพาเอาไปไหว้พระธาตุ จะได้เรียนหนังสือเก่งๆ เดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุกัน เป็นไงรู้สึกว่าไม่ได้เดินนาน จะไปกับยายขาวบ่หรือจะไปกับใคร
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้ย มีแป๊บเดียวด้วย
ยังไม่ได้มา
มีสะกิดด้วย
ได้
ที่กลางยังไม่ได้มาค่ะ
จะไปไหน เออไปไหว้ด้วยกันแหละยายก็จะไปไหว้พระธาตุ ถ่ายไว้
อ่ะ
ไป
มาไป ค่ะคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ตั้มดัมซิ่ง
เต็มถุงแล้วเอาใส่ไว้เดี๋ยวไปจัดทานที่โน่น
อย่าลืมเดี๋ยวเอาที่ไปด้วยโอ้ มั่วตลอด
แต่เองไม่บอก
เดี๋ยวก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ปิดก่อน สวัสดีจ้าพี่น้อง